พี่รีวิวหน่อยรถนะจอดเยอะเลย
รถเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับร้านพี่ฟายมาแล้วนะ เข้าใจไหมเนาะวัยรุ่นนะ รถที่ร้านนี่เอาซื้อมานี่คือมาขายนะ ใช่ไหมเนี่ย รถขายนะครับผมนะร้านพี่ฟายเนี่ยครับผมนะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ เข้าใจไหม FC สวัสดีทุกท่านด้วยนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ฟายด้วยนะ เข้าใจไหมวัยรุ่นนะ มีหลายตัวนะครับผมนะนี่มีเข้าออกตลอดเนาะ110ธรรมดานะครับผมนะ LED ก็มีเนาะ125ก็มีเข้ามา แล้วก็ดีมก็มีเนาะหลักๆก็จะมีอยู่4รุ่นนี้เนาะที่จะเข้ามาของเรานะครับผมนะวันนี้ก็พามาดูบ้างแต่ตอนนี้ คันนี้เป็นสตาร์ทมือเนาะสตาร์ทมือชุดสีเบิกใหม่เป็นรถทำขึ้นใหม่ทรงเชงแต่งให้สตาร์ทมือเครื่องเดิม cam คันนี้ผมเอกสารครบพร้อมโอนเนาะราคาที่ 24,900 บาทเท่านั้นเองเนาะครับผมเนาะ ไปพาเดินดูคันต่อไปคันนี้เป็น110 LED นะครับผมคันนี้ รถปี 21 22 23รถไม่กี่ปีเองเนาะรถปี 21 ภาษี 67 ภาษีไม่ขาดด้วย สตาร์ทมือระบบไฟใช้ได้ขับขี่ได้ปกติทำคลิปลงแล้ว 29,900 บาทเท่านั้นเองเนาะ คันนี้ครับผมนี่คันนี้เป็นทรงเชงใช่ไหมทรงเชงครับผมคันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับผมนะนี่ชุดสีเบิกใหม่ครับผมป้ายทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน10,000 เอ้ย21,900 บาทนะผมไปดูคันต่อไปนะครับผมเนี่ยคันนี้นะครับผมเนี่ยเป็น ชุดสีเก็บงานเนาะชุดสีเก็บงานนะครับผมทำสี เครื่อง 2K มาด้วยนี่ปี 13ลูก 53ครับผมคันนี้ 19,800 บาทเอกสารครบพร้อมโอนแต่งเรียบร้อยแล้วครับผมนะพามาเดินดูร้านพี่ไฟนะครับผมนะนี่รถเยอะแยะเลยนะครับผมนะ คันนี้นะครับผมนะเป็นรถ ตามสภาพจากเจ้าของเดิมเนาะชุดสีเดิมของแต่งตามรูปนะครับผมนะ 19,500 บาทเอกสารครบพร้อมโอนคันนี้ครับผมนี่ คันนี้ต่อมา คันนี้โอ้คันนี้ติดมัดจำแล้วติดมัดจำแล้วโอ้รีวิวให้หน่อยได้ไหมเนาะรีวิวให้ดูคันนี้เป็นตัวแปลง LED นะครับผมคันนี้ติดมัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่พาเดินดูไปนะโอ้ย จะไม่มีที่จะเดินแล้วครับผมตอนนี้นะครับผมนะพาดูคันนี้เอาคันนี้เดี๋ยวหันให้เลยคันนี้หันให้ คันนี้นะครับผมเนี่ย ชุดสีเบิกใหม่นะครับผมเนี่ยเป็นทรงเชงครับผมเนี่ยเอกสารครบพร้อมโอนนะผม 22,500 บาทเท่านั้นเองนะผมนะทรงเชงได้แบบนี้ไปเลยชุดสีเบิกใหม่คันนี้ ขับขี่ได้ปกตินะผมคันนี้ ก็คือ รถรางรถไฟเหมือนกันแต่ว่า รอจัดส่งนะครับผมนะเนี่ยนะคันไหนที่รอจัดส่งเราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดอะไรรอคือเราก็ส่งเข้ารับนะผมอันนี้ก็คืออันนี้ไปที่จังหวัดไหนก่อนนะ คันนี้
คันนี้
ระยอง
ระยองค่ะ
คันนี้ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับผมนะคันนี้ไปที่ชลบุรีคันนี้ก็ไปที่สกลนครนะครับผมนะลูกค้ารอรับได้เลยนะครับผมนะทางร้านเราเช็ดทำความสะอาดรอรถขนส่งเข้ามารับนะครับผมนะใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองนึกถึงพี่ฟายมาแล้วนะผมนะชื่อบัญชีก่อนโอนปิดยอด หรือมัดจำต้องเป็นร้านพี่ฟายมาแล้วเท่านั้นนะผมนะก่อนโอนปิดยอดหรือมัดจำของจริงต้องได้วิดีโอคอลสดๆพี่ฟายแล้วก็รถนะครับผมนะก่อนโอนปิดยอดหรือมัดจำเนาะใครสนใจทักแชทเข้ามาได้ผมนี่ร้านพี่ฟายครับผมนี่พร้อมขับครับผมนี่